กวางไต่ดีดีเบงเจ หวยตีเอียนะครับเพื่อจะได้ประกอบพิธี เต่งซิวหล่อเซ้งจือเหลี่ยงไอซื่อ ประธานกิตติศาสตร์ลิ้มประยูรสวัสดิ์ประธานในพิธีประเด็นเชิญครับป่วยลอยสีซื่อเจียจงเชี่ยจี้โอหลีซื่อ ปึงตึงที่สว่างเมตตาธรรมสถานได้ให้เกียรติเป็น จงเชีย ปัญญาประเด็นเชิญครับ ถืออุยว่างนางเต้งใครจงเชีย เจงต่อชื่อข้าวขีเจ็ดเถียกิกเสียงข้าว ยี่ปายทีตีนางนางบังองคีห่อคณะกรรมการจะได้ประกอบพิธีสักการะสาม ทีตีบ่วงสื่อเฮงสื่อ ครั้งที่สาม อาเก้งความรุ่งเรืองมาสู่คณะกรรมการและ เก่งเตี่ยมกู้ มงคลได้มากราบไหว้ขอพรท่านต่อนั่ง เต่งซีครั้งที่สามลี่เซ้งเฮงอางหงท่านสุวัฒน์จึงวิวัฒนาพรให้เกียรติ เมรัยครั้งที่หนึ่ง สามเก่ง จงเป็นผลสำลิดจงเป็นผลสำลิด
สมทบนะครับ
หรือมงเจงนะครับก็มาส่งไทจื้อรับไทจื้อนะครับต่อไป แจ้งชื่อทางนี้นะครับแจ้งชื่อจะได้เรียนเชิญรับ เฮรัญยิกนะครับและ
รูปด้วย
จงเชี่ยจีอู เทียชัยหูสิง เก้า ชอเก่งเทียงเม้งสักการะด้วยสมุดรถครั้งที่หนึ่ง เก่งเจียสักการะด้วยเมลัย เก่งครับ